สวัสดีครับผมกับมื้อนี้ครับผมเนาะ ผมจะมาวางแนวทางลาวพัฒนาและก็ฮานอยครับผมให้ FC ทางช่องพหัส family ครับผมเนาะ นี่ครับผมของหมู่บ้านนี่ฮานอยครับผมเนาะ ผมลงทางช่องน้องคำแพง Channel ทุกวันครับผมเด้อไปดูได้ครับผมเนาะ สำหรับคนที่ชอบฮานอยครับผมนี่ครับ หมู่บ้านนี่ครับ หมู่บ้านนี่ครับผมเนาะ61ครับผมเข้านอยปกติครับผมเนาะ60เข้านอย VIP ครับแล้วก็ เด่น6ครับผมรอง1เข้าบทเลยครับผมเนาะนี่ครับผม ไม่ปกติ ก็ถือว่าฮานอยเขาดีมากครับผมช่วงนี้ อย่างต่ำครับผมเนาะ ต้องเข้า3นอยต้องเข้าอย่างต่ำ1นอยทุกวันครับผมช่วงนี้นะ ไม่เคยพลาดครับผมเนาะ ถ้าใครอยากดูฮานอยครับผมเนาะไปดูได้ทางช่องน้องคำแพง family ครับผมเด้อไม่ใช่ครับผมน้องคำแพง Channel ครับผมเนาะ อันนี้ครับผมของหมู่บ้านนี่ วันนี้ครับผมเนาะวันนี้จะมาวางแนวทาง ทั้งฮานอยทั้งก้อลาวครับผมให้ FC ทางช่องพหัส family ครับผมเด้อ เขียนให้ FC นะครับเนาะ เห็นจะๆครับผม ล่าสามนอย ล่าสามนอย วิ่งลูด วิ่งลูด แป๊บหนึ่งดูตำราก่อน โอเคเพราะว่าเขียนไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว วิ่งลูด เด่น8รอง3ครับผมเนาะ8กับ3ครับผม จับคู่ครับ80 81 82 83แล้วก็30 31 32ข้าม33นะครับเพราะว่าเบิ้ลไม่ชอบเบิ้ลครับผม เอาเป็น34ครับ นี่ครับผม สำหรับ <coughs> คนที่ชอบฮานอยครับผมเนาะ เดี๋ยวผม จะทำให้ชัดเจนกว่านี้นี่ครับผมแต้มสีแดงหน่อยเพื่อความสวยงามครับ ผมขอเป็น3แล้วกันวันนี้ครับผมเนาะ เพราะว่าความน่าจะมาเท่ากันครับผม8กับ3 เน้นดีกว่าครับผมเน้น83ครับผมตัวแรก ตัวที่2ครับผมเนาะเน้น34ครับ เน้น2คู่พอครับผมเนาะ สำหรับฮานอยครับ 7/9/65 ครับผม สำหรับคนที่ชอบฮานอยก็ถือว่าเข้าบ่อยมากเลยนะครับ <coughs> ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงครับผมเนาะ เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวครับผม ระบายสีให้ก่อนเพื่อความสวยงามครับ เน้น2ข้อเน้น2คู่พอครับผม83แล้วก็34พอ นี่ครับ แคปหน้าจอเลย แคปหน้าจอนะครับผมเนาะ แล้วก็ต่อไปครับผมต่อไป ลาวพัฒนาครับผม ลาวพัฒนาวันนี้ เพราะว่าผมทำตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วตอนเช้ามาก็เขียนได้เลย ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา สาวลาวคักๆครับผมเนาะ วิ่งลูด3แล้วก็7ครับ7แล้วก็3วิ่งลูด7แล้วก็3ครับผม จับคู่ครับผม30 36 37 70 76 77นี่ครับผม สำหรับคนที่ชอบ สาวลาวคักๆหรือว่า ลาวพัฒนาครับผมเนาะ เด่น3รอง7เน้นที่30 37เน้นที่2คู่พอ วันนี้วันที่7 7/9/65ครับผม สำหรับคนที่ชอบ สาวลาวคักๆครับผมเนาะ สาวลาวหรือว่าสาวฮานอย สาวฮานอยหรือว่าสาวลาววันนี้ครับผม บอกว่า ถ้าใครอยากดูแนวทางฮานอยครับผมย้ำครับผมเนาะถ้าใครอยากดูแนวทางฮานอยลงให้ทุกวัน ไปติดตามได้ทางช่องน้องคำแพงครับผมเนาะ น้องคำแพง Channel ครับผม นี่ครับ เมื่อวานนี้ เข้าทั้ง นอยปกติแล้วก็นอย VIP วิ่งรูดเข้าทั้งสองตัวเลยเมื่อวานเนี่ย นี่ครับ วันนี้ครับผม ล่า3นอย วิ่งลูดเด่น3รอง8จับคู่80 81 82 83 30 31 32 33สำหรับ ฮานอยครับผมเนาะเน้นที่83แล้วก็34สำหรับสาวลาวคักๆหรือว่า ลาวพัฒนาวันนี้ครับ วิ่งลูดเด่น3รอง7เด่น3รอง7จับคู่30 36 37 70 76 77ครับผม <coughs> แคปหน้าจอเลยครับผมเด้อ นี่ครับผมเนาะ แคปหน้าจอเลย กระสุดท่านี้ครับผมเนาะก็ขออวยพรให้แฟนคลับทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ไก่เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยครับผมเด้ออย่าเจ็บอย่าจนครับผมเนาะ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผมคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมเจอกันครับผมคลิปหน้าครับผมเนาะ